สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับสันติคือเก่านะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อินทผลัมเนี่ยครับมาอัปเดตคือเก่าครับ อัปเดตอินทผลัมครับว่า มัน เป็นจังไดล่ะเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ได้ประมาณ ปีครับอีกหกเดือนครับ เป็นหน่วยแล้วครับอัน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน่วย อันคลิปที่แล้วก็เห็นไปแล้วนะครับเป็นดอกเป็นหยังมัน มื้อนี้เดี๋ยว พาไปเบิ่งหน่วยมันครับ หน่วยใหญ่เติบแล้วครับ อันนี้มันเป็นปีแรกนะครับ เป็น ปีแรกแต่ที่จริง มันก็บ่ บ่ควรเอาละครับหน่วยมันครับแต่ว่าอันนี้เอา ลองเบิ่งซื่อๆครับ คือเอาบ่หลายนะครับ ลองเบิ่งซื่อๆครับอยากรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นนึงครับอันนี้ก็ เป็นหน่วยคือกันครับ มีอันหน่วยน้อยขึ้นมาอีกแล้วอันนี้หน่วยใหญ่นี่ครับ อันนี้แซงหนึ่งครับอันใหญ่แล้วครับใกล้ใกล้สิพอแล้ว ใหญ่คักแล้วใกล้สิแก่แล้ว แก่แล้วล่ะ แต่มันบ่ทันได้พอกินครับ ยังเขียวๆต้องถามมันเหลืองกันครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้มีสองแซงครับ ครับ ล้นกระไรได้ครับพี่น้องคุณนะครับอยู่ข้างล่างครับ ล้นกระไร กับยังบ่ฮู้นะครับว่ามันเป็นน้ำเอียงอัน การทดทดลองนะครับปีแรก อยู่ไสแน่ล่ะ ผมก็จำบ่ได้คือกันว่ามันอยู่ไสแน่ต้นมันเป็นหมาก หญ้าก็รกคัก บ่ได้มาเอาหญ้าจักเทื่อครับ เดี๋ยวผมย่างหาต้น มันเป็นหมากกันครับ แต่ว่าคันเอาอีหลีแล้วนี่ก็คือ ประมาณปีที่สามครับจังสิเอาหมากได้ จังสิเอาไว้ได้ ที่จริงมันก็ต้องตัด ทิ่มเบิดแล้วครับเป็นดอกขึ้นมา นี่ครับ ต้นนี้มีสองแซงครับที่เป็นหน่วยใหญ่ๆเลยครับ เริ่มสิออกเหลืองแล้วจักหน่อย ต้นน้อยๆนึงครับ ยังย่านมันนั่น คิดว่ามันสิบ่ใหญ่มันก็ใหญ่ให้อยู่ตัวนี้ มีต้นนี้แหละครับผมคิดว่างามกว่าหมู่ละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ครับ โอ้ต้นนี้บ่งามครับ มีสองแซงคือกันแต่ว่ามันบ่งาม หน่วยบ่หลายครับ มีต้นนี้แหละครับ งามกว่าหมู่แหละ หน่วยก็หลายเป็นแซงสองแซงก็งามอยู่ครับ ที่เห็นนะครับ นี่ครับ ถ้ามันเหลืองมันอันนี้พุ่นนะครับแบบนี้ อยากซิมเบิ่งนะครับอยากอัน ซิมเบิ่งซื่อมันสิแซ่บบ่อันนะแต่ว่ามันเป็นอัน ต้นเพาะเมล็ดดอกครับ ครับพี่น้องอัน เดี๋ยวมื้อนี้ผมมาอัปเดตให้เบิ่ง ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ กะมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ